ตำรวจปราบจลาจลยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตาสลายผู้ประท้วงกลางถนนในนครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ หลังผู้ประท้วงปิดล้อมทางเข้าอาคารรัฐบาลกลางในลอสแอนเจลิส และขว้างปาสิ่งของต่างๆใส่อาคารและใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยการประท้วงเกิดขึ้นหลังจากความไม่พอใจ หลังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของรัฐบาลกลางของสหรัฐบุกตรวจและจับคนต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายไป สี่สิบสี่ คนในลอสแองเจลิส ปะทุความไม่พอใจจนเกิดการประท้วงเกิดขึ้นทันทีตามถนนและในหลายจุดในลอสแองเจลิส ด้านกระทรวงความมั่นคงมาตุภูมิของสหรัฐระบุว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของรัฐบาลกลางสหรัฐได้บุกตรวจค้นตามหมายจับที่ออกโดยกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐในสถานที่สามแห่งในลอสแองเจลิสแต่ได้มีการบุกจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยเข้าเมืองผิดกฎหมายในสถานที่เจ็ดแห่งในลอสแองเจลิส ปฏิบัติการบุกตรวจและจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยคนต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายในลอสแองเจลิส เป็นไปตามนโยบายระดับชาติของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อบังคับใช้กฎหมายคนต่างด้าวอย่างเข้มงวดในการปราบปรามจับกุมคนต่างด้าวที่ไม่มีเอกสารเข้าเมืองที่ถูกต้อง การปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่างผู้ประท้วงและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กลายเป็นภาพที่คุ้นตาในสหรัฐอเมริกาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการเผชิญหน้าทางกายภาพแต่สะท้อนให้เห็นถึงรอยร้าวลึกในสังคมอเมริกัน ปัญหาเชิงโครงสร้างความไม่เท่าเทียมและเสียงเรียกร้องที่ยังคงดังกระหึ่มจากประชาชน การวิเคราะห์ถึงสาเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องผลกระทบและหนทางข้างหน้าของสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้เป็นสิ่งที่จำเป็น การปะทะระหว่างผู้ประท้วงและตำรวจมักมีรากฐานมาจากปัญหาที่ซับซ้อนและสั่งสมมาเป็นเวลานานสาเหตุหลักๆเกิดจากความรุนแรงของตำรวจและอคติทางเชื้อชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีการใช้กำลังเกินกว่าเหตุต่อกลุ่มคนผิวสี ซึ่งจุดชนวนให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่หลายครั้งเช่นเหตุการณ์การเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ บริออนนาเทเลอร์และจาคอบเบลกซึ่งสิ่งเหล่านี้ตอกย้ำความเชื่อที่ว่าระบบยุติธรรมยังคงมีอคติทางเชื้อชาติและเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างเพียงพอ นอกจากนี้ความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจและสังคมก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ การที่ช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนขยายตัว รวมถึงการขาดโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคม ทำให้เกิดความคับข้องใจในหมู่ประชาชน การประท้วงจึงกลายเป็นช่องทางในการระบายความไม่พอใจต่อระบบที่ไม่ตอบสนองความต้องการของพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้น การเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มชายขอบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ผู้อพยพหรือผู้พิการ ก็มักเผชิญกับการเลือกปฏิบัติและความไม่เป็นธรรม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้เกิดการประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิ และเมื่อประชาชนจำนวนมากขาดความไว้วางใจในสถาบันต่างๆของรัฐบาล รวมถึงระบบยุติธรรมและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย การปะทะกันจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยาก สุดท้าย ประเด็นทางสังคมและการเมืองที่แตกแยก ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดความตึงเครียดในสังคม เมื่อความขัดแย้งเหล่านี้ปะทุขึ้น การประท้วงก็มักจะเกิดขึ้นตามมา แม้ว่าก่อนหน้านี้การประท้วงส่วนใหญ่จะเป็นไปอย่างสงบ แต่ก็มีหลายปัจจัยที่สามารถยกระดับสถานการณ์ให้กลายเป็นความรุนแรงและการปะทะกันได้ การตอบสนองของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รุนแรงหรือไม่เหมาะสม เช่นการใช้แก๊สน้ำตา กระสุนยาง หรือการเข้าจับกุมที่รุนแรง สามารถกระตุ้นให้ผู้ประท้วงตอบโต้ด้วยความรุนแรงได้ และเหตุการณ์ล่าสุดลอเรนซ์ โทมัสซี นักข่าวภาคสนามของนักข่าวนายนิวส์จากประเทศออสเตรเลีย ถูกเจ้าหน้าที่ยิงด้วยกระสุนยางขณะรายงานข่าวการชุมนุมประท้วงในลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่สามของการประท้วงอย่างรุนแรงที่เมืองลอสแองเจลิส ซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากรอยู่อาศัยมากเป็นอันดับสองของสหรัฐ เพื่อตอบสนองต่อการจับกุมผู้ต้องสงสัยที่อาจเป็นผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐ ขณะที่เธอกำลังรายงานสดจากพื้นที่การประท้วงไปยังออสเตรเลีย ปรากฏว่าในคลิปมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้หันปืนมาและยิงเธอจากระยะใกล้ โดยจะได้ยินเสียงเธอร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่กล้องจะหันออกไปที่ทางอื่น ซึ่งยังคงรู้สึกตกใจและเจ็บปวด แต่รายงานเบื้องต้นระบุว่าเธอไม่ได้รับอันตรายร้ายแรง นอกจากนี้การแทรกซึมของกลุ่มสุดโต่งไม่ว่าจะจากฝั่งผู้ประท้วงหรือผู้ต่อต้าน อาจมีกลุ่มบุคคลหรือองค์กรที่มีเป้าหมายในการสร้างความวุ่นวายหรือก่อความรุนแรง ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง การสื่อสารที่บิดเบือนและข่าวปลอมที่เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย สามารถทำให้เกิดความเข้าใจผิด ความหวาดกลัว และความโกรธแค้น ซึ่งนำไปสู่การปะทะ และในความตึงเครียดของสถานการณ์โดยรวม หรือเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญที่จุดชนวนความรู้สึก การปะทะกันมักเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าปกติ สุดท้ายเมื่อขาดช่องทางการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ผู้ประท้วงที่รู้สึกว่าเสียงของพวกเขาไม่ได้รับการรับฟังผ่านช่องทางปกติ การประท้วงที่รุนแรงขึ้นอาจเป็นทางเลือกสุดท้ายเพื่อดึงดูดความสนใจ การปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงและตำรวจสร้างผลกระทบที่รุนแรงและกว้างขวางต่อสังคม ทั้งความรุนแรงและการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ประท้วง เจ้าหน้าที่ตำรวจ และผู้บริสุทธิ์ นอกจากนี้ยังนำไปสู่ความเสียหายต่อทรัพย์สิน เช่นการปล้นสะดม ทำลายทรัพย์สิน และสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ ที่สำคัญคือการแบ่งแยกทางสังคมที่ลึกซึ้งขึ้น เหตุการณ์เหล่านี้ตอกย้ำความแตกแยกทางความคิด และสร้างความไม่ไว้วางใจระหว่างกลุ่มต่างๆในสังคม และยังส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของประเทศสหรัฐอเมริกา ในฐานะประเทศประชาธิปไตย รวมถึงเป็นความท้าทายต่อระบบยุติธรรม ที่ต้องเผชิญกับแรงกดดัน ให้มีการปฏิรูปตำรวจและระบบยุติธรรม ซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและต้องใช้เวลา การแก้ไขปัญหาการปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงและตำรวจในสหรัฐอเมริกา จึงต้องอาศัยแนวทางที่ครอบคลุมและหลากหลาย โดยเริ่มจากปฏิรูปตำรวจอย่างจริงจัง ที่เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายต้องได้รับการฝึกอบรมที่ดีขึ้น การตรวจสอบความประพฤติที่เข้มงวด และการปรับเปลี่ยนนโยบายการใช้กำลังอย่างเร่งด่วน การเพิ่มความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง พร้อมกับการแก้ไขปัญหาความไม่เท่าเทียมเชิงโครงสร้าง โดยรัฐบาลและสังคมต้องร่วมกันจัดการกับต้นตอของปัญหา เช่นความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจ การศึกษา และโอกาสทางสังคม เพื่อลดความคับข้องใจในหมู่ประชาชน การส่งเสริมการสื่อสารและการเจรจา เพื่อสร้างพื้นที่สำหรับการพูดคุยอย่างเปิดเผยระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้ประท้วง และผู้ชุมนุม และช่วยให้เกิดความเข้าใจ ในความต้องการและมุมมองที่แตกต่างกัน สังคมยังต้องร่วมกันต่อต้านข่าวปลอม และข้อมูลที่บิดเบือน ที่สามารถกระตุ้นให้เกิดความรุนแรง รวมถึงการส่งเสริมความเข้าใจ และการยอมรับความแตกต่าง เพื่อสร้างสังคมที่เคารพในความหลากหลาย และขาดไม่ได้คือบทบาทของผู้นำทางการเมืองและผู้นำชุมชน ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความปรองดอง ลดความตึงเครียด และนำพาสังคมไปสู่ทางออก การปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงและตำรวจในสหรัฐอเมริกา เป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงบาดแผลลึกในสังคม แม้ว่าการประท้วงจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตย แต่การปะทะที่รุนแรงก็สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง การแก้ปัญหานี้จึงไม่ใช่เพียงการควบคุมฝูงชน แต่เป็นการเยียวยาความแตกแยกในสังคม การสร้างความไว้วางใจ และการแสวงหาความยุติธรรมที่แท้จริง เพื่อให้สหรัฐอเมริกาสามารถก้าวข้ามความท้าทายเหล่านี้ และก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง